ครับผมอยู่กับพันเอกดรนทีสุกลรัตน์ครับท่านครับเรื่องของ ทีวีดิจิตอลที่จริงแล้วก่อนหน้านี้ผมเข้าใจว่า คนที่ดูรายการเนี่ยเข้าใจเรื่องมาพอสมควรแล้วผมขอสรุปสั้นๆและเดี๋ยวผมจะโยนคำถามท่าน
ครับ
ผิดถูกตรงไหนท่านช่วยท้วงติงผมนะ
ครับ
หนึ่งยี่สิบสี่ช่องที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเป็นช่องข่าวสารสาระ เจ็ดช่อง
ครับ
เป็นช่องสาระบันเทิงในความคมชัดปกติเจ็ดช่อง
ครับ
ช่องบันเทิงสาระบันเทิงความคมชัดพิเศษความคมชัดสูงเจ็ดช่อง
ใช่ครับ
ช่องเด็กและเยาวชนสามช่อง
ครับ
รวมกันแล้วยี่สิบสี่ช่อง
ถูกต้องครับ
รวมกันแล้วยี่สิบสี่ช่องอ่าต่อมาต้องสรุปว่า หลังวันที่ยี่สิบสามวันที่ยี่สิบสามเมษายนจะมีใบอนุญาตอย่างเป็นทางการให้ออกอากาศได้
ครับ
ถูกไหมครับ แต่ว่าคนที่เปิดดูทีวี อาจจะเห็นว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษาแต่ละช่องเขาอาจจะเริ่มทดลองออกอากาศแล้วถูกต้องนะครับฉะนั้นขั้นตอนจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าท้ายที่สุดหลังออกใบอนุญาตโฆษณาวันที่ยี่สิบสามเมษาแล้วกฎหมายบอกว่าหลังจากนั้นหนึ่งเดือน คุณก็ต้องออกอากาศแปลว่าหลังยี่สิบห้าพฤษภายี่สิบสี่ช่องจะอยู่ในจอโทรทัศน์
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
เอาละทีนี้คือคำถาม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนคำถามนะครับ
ครับ
คือไทม์ไลน์เราจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับ
เรากำหนดกันคร่าวๆ อันนี้ยังไม่เป็นมติกสทนะครับคาดว่าจะเป็นมติกสทในวันจันทร์หน้า
ครับ อ๋อต้องผ่านชุดใหญ่ก่อน
ต้องไม่ผ่านชุดเล็กนี่แหละครับแต่เป็นวันจันทร์หน้า
ผ่านชุดเล็กอ๋อครับครับ
ประชุมวันจันทร์หน้านะครับ
ครับ
ก็คืออาจจะประมาณสัก ยี่สิบห้า เมษายนเราจะมีการออกใบอนุญาต
ครับ
คือออกใบอนุญาตให้ก่อนแต่กำหนดวันเริ่มต้นการอนุญาตคือ ยี่สิบห้า เมษายนประมาณนั้นนะครับ
อ๋อครับครับ
แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนจะถึง ยี่สิบห้า เมษายนเนี่ยก็จะมีการทดลองทางเทคนิค อาจจะเริ่มตั้งแต่ประมาณ หนึ่ง เมษายนเป็นต้นไปหรือหลังจากนั้นนิดหน่อยนะครับ
ครับ ครับ
มีการทดลองทางเทคนิคของทั้งโครงข่ายภาคพื้นดิน
ครับ
และโครงข่ายที่ผ่านดาวเทียมและเคเบิล
ครับ
ในการที่จะรองรับการออกอากาศจริงในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่เรากำลังรอมติกสทอยู่นะครับ
ครับ
แล้วเมื่อมีการบอกว่าวันเริ่มนับหนึ่งของการอนุญาตคือ ยี่สิบห้า เมษายนตามกติกาก็คือคนที่ได้รับใบอนุญาตเริ่มต้นการอนุญาตแล้วจะต้องออกอากาศภายใน สามสิบ วัน
ครับก็คือยี่สิบห้าพฤษภา
เพราะฉะนั้น ครับทุกคนจะต้องออกอากาศก่อน
ครับ
ยี่สิบห้า พฤษภา ซึ่งเราคาดว่าประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปของช่องที่ชนะการประมูลจะออกอากาศตั้งแต่ ยี่สิบห้า เมษายนครับ
ครับทีนี้คำถามที่คนทั่วไปอาจจะไม่ได้ฟังมาก่อนหรือ หรือฟังแล้วอาจจะลืมไปแล้วดูได้ยังไง
ดูได้ยังไง
ดูได้ยังไง
ครับ ประการที่หนึ่งนะครับตั้งแต่เมษาเป็นต้นไปคนกรุงเทพคนเชียงใหม่คนสงขลาและคนโคราชเนี่ยจะสามารถดูได้ทางภาคพื้นดิน
ครับ ทางภาคพื้นดินแต่
คือ คือ
ไม่ต้องไม่ต้องไปติดจานดาวเทียมไม่ต้องซื้อจานดาวเทียม
ครับ
ไม่ไม่ต้องเป็นรับเคเบิลของค่ายไหน
ครับ
ก็ดูได้
ดูได้ครับแต่ต้องมีอุปกรณ์ที่เรียกว่า Set Top Box
Set Top Box ครับ
เพื่อดูกับทีวีเครื่องเดิม
ครับ
นะครับ Set Top Box แล้วก็ต้องมีสายอากาศด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าวันนี้ก็มีขายทั่วไปแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็สามารถซื้อ Set Top Box และสายอากาศมาเพื่อที่จะดูกับทีวีเครื่องเดิม
ครับ
หรือถ้าท่านไปซื้อทีวีเครื่องใหม่ที่เป็น
ดิจิตอลอยู่แล้ว
ทีวี ที่มี tuner เป็นดิจิตอลก็จะมีรูปของน้องดูดีนะครับตัวสีเขียวๆนะครับ
อ๋อ ครับ
อันนั้นติดอยู่บนเครื่องแล้วบอกว่าเป็นทีวีดิจิตอลที่สามารถรับได้สัญญาณได้โดยตรงอันนั้นท่านก็แค่มีสายอากาศท่านก็จะสามารถที่จะดูได้เลย
ก็แปลว่าในช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ยทีวีระบบเดิมดูได้แต่ต้องไปมีกล่อง Set Top Box นี้
ลอง Set Top Box ใช่ครับ
เสียบเข้าไป
ใช่ครับ
แต่ถ้าในอนาคตวันหนึ่งบริษัททำโทรทัศน์ทั้งหลาย
ครับ
เขาไม่ทำละอนาล็อกเขาทำทีวีดิจิตอล
ครับ
ท่านก็ไปซื้อทีวีดิจิตอลวางตั้งเสียบสายเข้าไปดูได้เลย
ใช่
โดยโดยเสาก้างปลาหนวดกุ้งเนี้ยก้างปลา ถูกไหม
ต้องเป็นสายอากาศนี่
อ๋อต้องเป็นสายอากาศ
บาง บางสายอากาศในปัจจุบันเนี่ยจะรับไม่ได้นะครับที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยอาจจะรับไม่ได้เนื่องจากว่ามันเป็นคลื่นความถี่ที่เรียกว่า
อ๋อ
วี เอช เอฟ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าทีวีดิจิตอลเนี่ยก็จะใช้ ยู เอช เอฟ
ครับ
เพราะฉะนั้น วิธีที่ปลอดภัยที่สุดก็คือมีการซื้อสายอากาศใหม่ด้วย
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้า
ครับครับ
สังเกตง่ายๆนะครับถ้าใครสามารถที่จะรับสัญญาณของไทย พี บี เอส ได้อยู่ปัจจุบัน
ครับ
สายอากาศนั้นจะใช้ได้กับทีวีดิจิตอล
อ๋อ ครับ
นะครับ
มีคนถามว่าที่เขา รับจานดาวเทียมทั้งหลาย เขาเป็นสมาชิกของ True อยู่
ครับ
เขาสามารถดูได้เลยใช่ไหมครับ
เขาสามารถดูได้เลยตั้งแต่เริ่มการทดลองทดสอบเลยนะครับดูได้เลย
ดูได้เลยไม่ต้องไปมีกล่องนี้
ครับ
คนที่ต้องไปมีกล่องนี้คือคนที่ไม่ได้ติดจานดาวเทียม
ครับ
ไม่ได้เป็นสมาชิกของ True ไม่ได้เป็นสมาชิกเคเบิลที่ไหน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ต้องติดกล่องนี้
ต้องติดกล่องเนื่องจากว่า โครงข่ายภาคพื้นดินจะส่งสัญญาณออกมาเป็นสัญญาณดิจิตอลเพราะฉะนั้นทีวีเครื่องเดิมที่
ครับ
เคยรับสัญญาณเป็นอนาล็อกอยู่จะไม่สามารถรับได้เราก็เลยต้องมีกล่องแปลงสัญญาณที่เรียกว่า Set Top Box เนี่ยมารับสัญญาณก่อน
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนสัญญาณเป็นอนาล็อกเพื่อให้ทีวีเครื่องเดิมสามารถรับสัญญาณได้อยู่นะครับ
ครับ อ่านในข่าวหนังสือพิมพ์ท่านเป็นคนให้สัมภาษณ์ว่า
ครับ
กสทช.จะจะสนับสนุนให้มีการรับชมอย่างทั่วถึง
ครับ
โดยจะ แจกจ่ายไอ้เครื่องกล่องนี้โดยผ่านเป็นคูปอง
ครับ
ให้ประชาชนไปซื้อเอา ความชัดเจนในเรื่องนี้เป็นยังไงครับ
ตอนนี้ก็มีความชัดเจนเพิ่มขึ้นตามลำดับนะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเราก็ได้มีการอนุมัติหลักการเก้าข้อไป
ครับ ครับ
ตอนนี้สำนักงานก็กำลังดำเนินการเรื่องการจัดทำแผนงานต่างๆอยู่นะครับแล้วผมคิดว่าหลังจากที่มีการออกอากาศอย่างเป็นทางการไปแล้วเนี่ยนะครับหลังจากวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาไปแล้วเนี่ยหลังจากนั้นอีกประมาณสักเดือนหรือเดือนเศษๆก็คงที่จะมีการแจกจ่ายคูปองครับ
คูปองนี้จะครอบคลุมราคาได้ทั้งหมดหรือ
หลัก
ครอบคลุมราคาบางส่วน
ครับหลักการคือ หลักการที่กำหนดเมื่อวันจันทร์นะครับ
อ่าฮะ
บอกว่าควรที่จะเพียงพอสำหรับประชาชนเนี่ยใช้จัดหาอุปกรณ์ในการรับสัญญาณ
ควรที่จะเพียงพอ
เพียงพอถ้าเป็นภาคพื้นดินก็คือนอกจาก ใช้สำหรับกล่องรับสัญญาณแล้วควรเพียงพอสำหรับสายอากาศด้วย
ครับสมมติว่าทั้งกล่องทั้งสายอากาศเขาขายกันอยู่ หนึ่งพัน บาท คำว่าเพียงพอก็คือเขารับคูปองแล้วเขาไม่ต้องไปควักเงินเพิ่มเลย
ไม่ต้องควักเงินใช่ครับ
นั่นคือหลักการ
ครับนอกจากเพียงพอแล้วผมคิดว่าควรที่จะเพียงพอสำหรับกล่องที่มีคุณภาพดีด้วยนะครับแล้วก็เราเรา
อ๋อครับ
เราคงที่จะไม่ต้องการที่จะให้ประชาชนเนี่ย
ไปซื้อกล่องแบบก้องแก้งก้องแก้งมาเออ
ใช้คูปองแล้วเป็น เป็นกล่องที่ไม่มีคุณภาพดีผมคิดว่าเรื่องของการประกันคุณภาพก็จะเป็นสิ่งสำคัญในการที่จะ
ครับ
อนุญาตให้มีการแลกคูปองด้วยครับ
ครับ ถ้ามีคูปองอย่างนี้ก็แปลว่าทุกบ้านซึ่งประมาณกันว่ายี่สิบกว่า ล้านครอบครัว
ครับ
จะได้อย่างทั่วถึงเมื่อถึงเวลาที่ออกอากาศฟูลเต็มประเทศถูกไหมครับ
ใช่ครับแต่ว่าจะแจกตามลำดับนะครับอย่างเช่นสมมุติว่า
อืม
เดือนเมษายนหรือเดือนพฤษภาคมเนี่ยมีกรุงเทพเชียงใหม่สงขลาแล้วก็โคราช
แจกในพื้นที่นี้ก่อน
ก็จะแจกในพื้นที่นี้ก่อนนะครับก็จะแจกไปตามลำดับตามลำดับของเวลาของการขยายโครงข่ายภาคพื้นดินครับ
เท่าที่ได้ตกลงในเบื้องต้นแจกอย่างไรวิธีการที่จะให้อยู่ๆผมอยู่กับบ้านผมจะต้องไปรับที่ไหนหรือท่านส่งให้ผมถึงบ้าน
อัน
วิธีการ
อันนั้นเดี๋ยวไว้ถึงเวลาแล้วก็จะมีการประกาศอีกครั้งหนึ่งแต่ผมคิดว่าคอนเซปต์คงที่จะมีการส่งไปให้ที่บ้านแหละครับคงไม่ต้องไปรับใช่ครับ
เป็นคูปองไม่ใช่ส่งกล่อง
ไม่ใช่ส่งกล่องครับเป็นคูปองแล้วก็ประชาชนไป
แล้วก็ไปแลกเอาสกับกับร้านค้าที่ง่ายที่สุด
ถูกต้องครับ
อืม
จะเป็นกระบวนการที่ง่ายที่สุดนะครับแล้วก็ประชาชนสะดวกที่สุดและสามารถเลือกได้อย่างหลากหลายนะครับจะไม่มีการแบบประ,
ครับ
ประเภทสามยี่ห้อห้ายี่ห้อไม่เกิดขึ้นนะ
ครับครับเอาละครับชัดเจนนะครับดูได้ยังไงทบทวนอีกทีหนึ่ง ท่านที่ ติดจานทรูอยู่แล้ว ท่านที่ติดจานประเภท พี เอส ไอ จานดำจานเหลืองจานอะไรทั้งหลายที่ดูดูกันอยู่ หลังหนึ่งเมษาพอแต่ละช่องประกาศว่าเขาทดลองอากาศ ท่านกดไปกดมาได้เลยเออทางจานดาวเทียมก็ฝากผมไม่บอกโดยซ้ำไปว่าดึงปลั๊กออกก่อนแล้วเสียบใหม่ดูได้เลยนั่นคือระบบดูดิจิตอลในช่วงระยะเวลาที่ยังไม่ได้แจกกล่องซื้อกล่องแต่ว่าหลังจากที่กสทแจกจ่ายแล้วกระบวนการก็ ก็จะทั่วถึง ยุติธรรมทั้งประเทศเอาพักก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาดูว่ามีเรื่องอะไรอีกที่ควรจะรู้เกี่ยวกับทีวีดิจิตอลเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
ถ้าน้ำมันหมดเหรอ แล้วทำไงดี ผมก็ลำบากสิครับ ตอนนี้น้ำมันเหลือนิดเดียว
อุดมาเยอะๆเราก็มีใช้เยอะๆ ใช้เยอะมันก็หมด
อยากให้ทุกคนประหยัดพลังงาน เข้าใจปะ
มีสารพัดวิธีที่จะช่วยประหยัดพลังงานให้ลูกหลาน เลือกสักวิธีที่คุณทำได้แล้วเริ่มทำไปด้วยกัน
ต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ครับถึงจะทัน
ถ้าวันหนึ่งคุณเริ่มรู้สึกแบบนี้ หัวใจเต้นแรงบ่อยๆ
ดังเจ้านกผูบิน บินไปไกล
หน้าแดงโดยไม่รู้ตัว
หัวใจฉันก็ลอยู่ไปถึงแดน
จๆก็ยิ้มได้โดยไม่มีเหตุผล
โอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย
นั่นแหละความรู้สึกของการตกหลุมรัก เมืองไทยทำให้คุณตกหลุมรักได้ทุกวัน ออกไปสัมผัสแล้วคุณจะหลงรักประเทศไทย
ห้าปีนับจากนี้เป้าหมายของเราคือสร้างความเท่าเทียมให้กับคนไทยอย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรได้มีโอกาสเข้าถึงได้ใช้ได้รับรู้ได้เห็น สัมผัสได้จริงกับชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้น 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 และดียิ่งขึ้น ด้วยโครงการ ยู เอส โอ ภารกิจขยายโครงข่ายบรอดแบนด์ให้เข้าถึงทัดเทียมทั่วไทย โดย กสทช.
ท่านครับคนดูจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรที่สำคัญที่สุดเมื่อระบบทีวีดิจิตอลมาถึง
สิ่งที่สำคัญนะครับผมคิดว่า เราได้เห็นความเปลี่ยนแปลงทั้งในแง่ของคุณภาพ
ครับ
นะครับจำนวนปริมาณ
ครับ
เดิมฟรีทีวีมีอยู่แค่หกช่อง
ครับ
วันนี้เรากำลังจะเป็นสามสิบหก
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็ความหลากหลายแน่นอนพอปริมาณเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวแบบนี้ความหลากหลายก็จะเพิ่มขึ้น
ความแข่งขัน
การแข่งขันความหลากหลายนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดของทีวีคือเนื้อหาสาระ จำนวนเนี่ยมันก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่จะทำให้เกิดความหลากหลายและเนื้อหาที่แตกต่างกัน
ครับ
เดิมทีวีเรามีอยู่แค่ ห้าหก ช่องเนี่ยเราตอบสนองคนได้จำนวนจำกัดใช่ไหมครับแต่พอมีขยายจำนวนมากแบบนี้ผมคิดว่าจะสามารถตอบสนองคนได้หลากหลายยิ่งขึ้นครับ
ครับ เทคโนโลยีมันจะมีความคมชัดต่างกันมากไหมท่านครับกับระบบอนาล็อกที่เป็นอยู่ความคมชัด
ถ้าเทียบกับระบบอนาล็อกนี่เป็นเป็นคนละเรื่องแน่นอนนะครับแม้กระทั่งระบบอนาล็อกที่รับสัญญาณดีที่สุดก็ยังมีความคมชัดไม่เท่ากับระบบที่เป็น
อืม
Standard Definition
อืมครับ
คือความคมชัดปกติของระบบดิจิทัลนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นยิ่ง High Definition เนี่ยยิ่ง
นี่คมชัด
เป็น คนละเรื่องกันนะครับ
คมชัดขนาดผู้ประกาศเขาบอกแหมไม่ดีเลยเพราะเห็นสิวเห็นไฟเห็นอะไรนิดหน่อยเห็นหมด
ครับเพราะว่านักกีฬาเล่นกีฬาเนี่ยเห็นเหงื่อเห็น
เออ
เห็นหญ้าเห็นทุกอย่างครับ
ครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็แปลว่าโครงข่ายนี่ก็เป็นองค์ประกอบสำคัญ
เป็นองค์ประกอบ
ขณะนี้ท่านได้ควบคุมกำกับโครงข่ายทั้งหลาย
ครับ
ให้รองรับความเปลี่ยนแปลง สมบูรณ์หรือยัง
คือจริงๆแล้วโครงข่ายเนี่ยเราดำเนินการมาก่อนมีการประมูลหกเดือนนะครับเพราะหลังจากการประมูลอยู่ในโปรเซสช่วงนี้เนี่ยรวมแล้วเกือบเกือบปีนะครับที่โครงข่ายได้เตรียมการมา
ครับ
แล้วก็ได้มีการตกลงมีการ
อืม
มีการดำเนินการกันมาตามลำดับผมคิดว่าโครงข่ายเนี่ยพอถึงเวลาก็คงพร้อมนะครับแล้วก็มีบางส่วนถ้าเกิดว่าไม่พร้อมก็ใกล้เคียงนะครับแน่นอนที่สุดการเปลี่ยนผ่านเนี่ย
ครับ
มันก็มักที่จะมีปัญหาทางเทคนิคบ้างนิดๆหน่อยๆเพราะฉะนั้นนั่นคือสาเหตุที่ผมเรียนว่าเราจะมีสอง
อืม
step ด้วยกันนะครับ step แรกก็คือการทดลองทางเทคนิค
ครับ
นะครับของโครงข่ายตั้งแต่ประมาณต้นเมษาจนถึงปลายปลายเมษานะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นการทดลองการออกอากาศ
ครับ
จนกว่าจะมีการเริ่มต้น
อืม
ออกอากาศอย่างเป็นทางการครับ
ครับพอถึงจุดหนึ่ง ท่านสามารถที่จะตบอกและพูดได้ไหมว่า วงการโทรทัศน์ประเทศไทย
ครับ
จากนี้ไปเราจะไม่เป็นสองรองใครทั้งเรื่องเทคโนโลยี ทั้งเรื่องเนื้อหาทั้งความคมชัดเรื่องเนื้อหานั่นเป็นเรื่องของทางฝ่ายพวกผมผู้ผลิต
ครับ
ถูกไหมแต่เรื่องของระบบ เรื่องความคมชัดเรื่องเทคโนโลยีหน้าที่ท่านเราสามารถพูดได้ไหมว่าเราไม่เป็นสองรองใครเอาในเอเชียในอาเซียน
ไม่ต้องในเอเชียครับในโลกเลยครับ
ในโลกเลย
วันนี้ประเทศไทยจะเป็นประเทศแรกที่มีการออกอากาศเต็มระบบในเรื่องของ ดี วี บี ที ทู ก็คือเป็นเทคโนโลยีดิจิทัลในยุคที่สองนะครับ
อืม ครับ
เราเนี่ยช้าในยุคที่หนึ่งก็คือไม่เคยได้มีโอกาสใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในยุคที่หนึ่งเลยแต่เรามาถึงยุคที่สอง
ใช่ครับ ครับ ครับ
วันนี้เนี่ยสิ่งที่กสทช.ได้เลือกเนี่ยคือเทคโนโลยีที่ดีที่สุดของโลกในวันนี้
ครับ
ในเรื่องของระบบดิจิทัลแล้วก็เราก็เป็นประเทศแรกที่ใช้มันอย่างเต็มรูปแบบ
อืม หมายถึงว่าหมายถึงว่า ผมผมอธิบายคร่าวๆอย่างนี้ว่า ในชั้นในแถวของระบบเนี่ยมันอาจจะมีคนที่อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยอยู่หน้าหน้าเลย
เราอยู่หน้าสุดครับ
โอ
เราอยู่หน้าสุด้ เราเนี่ยอยู่ พร้อมๆกับรัสเซียนะครับแล้วก็พร้อมๆกับอินโดนีเซีย
อืม ครับ
แล้วก็ประเทศอื่นๆเขาก็จะเป็นประประเทศที่แบบครึ่งๆกลางๆนะครับแม้กระทั่งประเทศในยุโรปเนื่องจากว่าเขาใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในยุคที่หนึ่ง
ครับ
การปรับเปลี่ยนไปสู่ยุคที่สองเขาก็ค่อยๆที่จะ move จากยุคที่หนึ่งมาสู่ยุคที่สองเพราะ
ครับ ครับย้อนถามกลับไปนิดหนึ่งคำถามสุดท้าย ทีวีมีอยู่สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด ไทย พี บี เอส เจ็ดช่องหก เจ็ดช่อง
ครับ
อยู่ๆเพิ่มขึ้นมายี่สิบสี่ช่องคำถามคือทำไมพรวดพลาดมาเป็นยี่สิบสี่ช่องทำไมไม่เริ่มทีละเจ็ดช่องทำไมไม่สิบสองช่องตัวเลขยี่สิบสี่ช่องนี่เป็นความอาถรรพ์ชาญชัยมากท่านคิดบนพื้นฐานอะไร
คือตัวเลขยี่สิบสี่เนี่ยนะครับมันมีนัยยะพอสมควรนะครับก่อนที่เราจะคิดว่ามันควรมียี่สิบสี่ช่องเนี่ยทางกสทช.ก็ได้ทำรีเสิร์ช
ครับ
ในห่วงสองปีสองปีที่แล้วเนี่ย
โอ้ท่านเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องยาว
เรามี ครับ
เว้นวันนี้เวลาผมหมดนะ
ครับ
ผมต่อวันพรุ่งนี้วันหนึ่ง
ครับ
ท่านจะต้องมาตอบคำถามว่าทำไมเพิ่มทีเดียวยี่สิบสี่ช่อง
ได้ครับ
และวันพรุ่งนี้ผมจะชวนท่านคุยเรื่อง โทรทัศน์ดาวเทียมมียังมีคนฟ้องมาเยอะ
ครับ
โทรทัศน์ที่สุมไฟใส่ฟืนให้บ้านเมืองแตกแยกจะดำเนินการยังไง
ครับ
วิทยุชุมชนซึ่งไม่มีระเบียบอะไรเลยใครนึกจะออกอากาศยังไงก็ได้จะทำยังไง
ครับ
แผนในการที่จะจัดระเบียบ โทรทัศน์ดาวเทียมเคเบิลทีวีวิทยุชุมชนคงอยู่ในใจท่านแล้ววันนี้เวลาหมด ผมต้องขอบคุณพันเอกดร.ณัฐีสุกลรัตน์ก่อนวันพรุ่งนี้ยังเจอกับท่านต่ออีกหนึ่งวันวันนี้เราทั้งสองขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ